ถึงที่พัก
ที่พักแล้ว
โครงงานวิทยาศาสตร์เนาะ
บ้านไหนยายนี่
บ้านหนองใหญ่บ้านหนองใหญ่
บ้านหนองใหญ่หลังไหนหลังนี้ไหมคะหลังนี้ไหม
บ้านหนองใหญ่หมู่ที่ 1ตำบล
หลังไหนคะหลังไหน
โอ้หลังหุ่น
อำเภอโพนทอง
โอ้หลังนี้นะคะ
จังหวัดร้อยเอ็ด
อันหลังวังหันโมแมนเด้อค่ะตัวนี้ก็
เอาหมุน360 องศานะเจ้า
ต้องพีนั่งต้องพี
ตืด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 โอ้นี่เด้อค่ะคุณยาย
เร็วโพด
พอดีบอกยายว่าไอ้แมลงขอเต้าเนี่ย เราฟังหัวออก
ว่าบอกว่ามันว่าเต่า
แล้ว
เตา
คุณยายบอกว่าฟังบอกว่าแต่ว่าเตาเด้อค่ะ
เร็วสอนเนี่ยเต้าเต้าเต้านี่มาไหนเต้า
เต่าเต่า
เตา
เต้าเนี่ย
เตา
เต่าหนึ่งเขาเต่าหนึ่งเขา
เตาหนึ่งเขาเตาหนึ่งเขาจะเตาหนึ่งเขาว่า
เตา เตา
เต้าเต้าหนึ่งเขาเอาสิชัดเจนบ่ยายเนาะ
เตา
เอาไหม
เออแบงสิละ
เตาเตา
เออเต้า
บ่แม่นเต้า
เอาเต้าเอาเต้า
เตาเตา
คันว่าเตาเดี๋ยวจะสิได้เตาเอ้ยจะสิได้เต้า
มาหาแม่
คันว่าเต้าสิได้เตา
เตาบ่แม่นเต้า
เอา ยาย
เนาะว่าเต่า
บ้านหนูเด้อนี่แบบแบงสิเลยศรีสะเกษบอกว่า
ศรีสะเกษเนาะยาย ศรีสะเกษเต้า
เต้าเต้าดังไฟ
เอาล่องยายว่าศรีสะเกษเต้า
บ่แม่นต้นต้านเด้ ต้นตาล
ยายบ่ยอมบอกบ่ยอมบอกศรีสะเกษเลยวะ
บ่แม่นต้นต้านเด้
น้ำตาลนี่อยู่
บอกบ่เป็นแล้ววะ
บ่แม่นต้นต้านโก้นเด้
เตาเนาะเตา เตาหนึ่งเขา
เต้า
เต่าหนึ่งเขาท่านหนึ่งเขา
เตาหนึ่งเขาทานหนึ่งเขา
บ้านหนูเฮงขาดปูดเลย
บ่ได้ว่าเต้าได้ครับ
อ๋อเต่าเต่า
เต้าเต้า เต้า
หมอหนึ่งกับหมอหนึ่งอยู่
เต่าเต่าว่ามันว่าเต่าอีหยัง
บ่ได้กินในเต้า
เนาะ เราสิไปจับเต่าให้
เตาไปโอ้ย
โอ้ยบ่แม่นเด้อค่ะคนละอันเด้อค่ะแม่
ตกใจเบิด
โอเคโอเคยายขอบคุณครับ
ค่ะ
ดีภาพวันนี้ภาพมาบอกเนาะ
ตกใจเบิดนะครับ
บอกกันขึ้น
โอ้ตัวนี้คือบ้านพักของโครงงานวิทยาศาสตร์เด้อค่ะ เป็นหลังแนวนี้ นี่โอ้แบบโดดๆเดียวๆ เออกระทัดรัดห้องน้ำก็มี ใช้ปั๊มน้ำ เอ้ยสุดยอดเลย แต่บ่ทันเห็นภายในเด้อค่ะเห็นแต่ภายนอกจั่งซี้ล่ะ เป็นบ้านสองชั้น ได้อยู่อะสะดวกแท้แน่นอน